เหมือนกับตรงนี้นี่ หัวใจล้านดวงอยู่ตรงนี้เลย <laughs> เพราะว่า รู้สึกว่าลูกก็กินดีอยู่ดี แม่ก็ได้รักษา
มันก็เหมือนกับเป็นชีวิตจิตใจของเราแล้วฮะว่า เราเกิดได้โตได้ก็ อยู่ตรงนี้แล้ว
เป็นครูสอนศิลปาชีพเครื่องปั้นดินเผาบ้านโรตันบาตูค่ะ จบ ราชภัฏนครศรีธรรมราช ด้านเซรามิก กรมวิทย์ก็ขาดครูก็เลยชวนมาทำที่นี่ค่ะ ศูนย์นี้ก็พระองค์สร้างให้ผู้ได้รับผลกระทบ เมื่อก่อนนี้สมาชิกมี สามสิบสาม คนก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็นครูสอนเรื่องเครื่องปั้นดินเผาครับ จบจากสถาบันวิทยาลัย พ่อช่างฮะ ทางกองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถขอตัว จากวิทยาลัยแล้วก็ส่งตามเสด็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด มาที่พระตำหนักทักษิณราชนิเวศ
พระองค์ท่านทรงทราบว่า นราธิวาสเนี่ย มีดินขาว ที่มีคุณภาพดีไม่แพ้กว่าที่อื่น แต่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ ก็เลยดำริที่จะมา สร้างโรงงานเซรามิก และทางกระทรวงวิทยาศาสตร์กรมวิทยาศาสตร์ก็ได้สร้างอาคารถวาย ให้ท่าน แล้วก็ส่ง เจ้าหน้าที่ของ กรมวิทยาศาสตร์เนี่ยมาเป็นวิทยากรสอน และก็ เอา เด็ก จากครอบครัวที่ยากจน มา และก็ ทหารเขาก็ช่วยมาหาเด็กที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารที่ ผู้ปกครองประสบปัญหาอะไรต่างๆมาช่วยเป็นคนงาน และก็ สอน
อยากให้สมาชิกที่ได้รับผลกระทบนั้นจิตใจสงบขึ้น แล้วก็มีอาชีพมีรายได้ พระองค์ก็เลยจ้างมาเรียนรู้ จ้างครูมาสอน แล้วก็ จ้างให้มาแบบว่าจะได้ไม่ไม่ไม่เครียดเรื่องที่ว่าสามีเสียชีวิตในเหตุการณ์นะเขาก็จิตใจก็สงบขึ้น แล้วก็ทำให้เขามีรายได้ด้วย
เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทางด้านจิตใจฮะเหมือนกับเขามีสมาธิไม่ ซึมเศร้าไม่มีฟุ้งซ่านอะไรพวกนี้เพราะว่าการทำงานหัตถกรรมหรือว่าเรียนศิลปะนี่มันมันช่วยทำให้จิตใจนี้แน่วแน่อยู่กับไปตัวลวดลายหรืออยู่กับการสร้างชิ้นงานได้เราสอนให้เขาเขียนได้เป็นเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาไปอยู่บ้านเนี่ยเขาอาจจะไปทำผ้าคลุมผมหรือเขาจะไปออกลายลวดลายเล็กๆน้อยๆเขาก็สามารถที่จะทำได้ฮะนี่เขาก็เอาไปต่อยอดได้แล้วก็สามารถที่ว่ามีชีวิตแล้วมีความเป็นอยู่ที่ดีกับกับเก่า
ก็อยากจะขอบคุณ ราชวงศ์นะคะเพราะว่า ทางราชวงศ์ก็ดูแลเรามาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นครูหรือว่าสมาชิกเนี่ยราชวงศ์ดูแลมาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์จนให้อาชีพให้งาน ให้ที่อยู่อาศัย และก็ให้ความสัมพันธ์ที่ว่าให้จิต สมาธิให้ให้ให้หลายๆอย่าง
เรียนให้ทาง ราชเลขาทราบว่าวิทยาลัยชุมชนเนี่ย มีหน้าที่ภารกิจอย่างนี้แล้วก็มาส่งเสริมอย่างนี้ผลที่ได้ก็คือราษฎรได้ประโยชน์อย่างนี้แล้วก็มาเผยแพร่มาขยายงานมาก็ส่งเสริม มาส่งเสริมสืบสานงานของพระองค์ท่าน ทำให้ขยายขึ้นและก็กว้างขวางขึ้น
ก็เป็นโครงการที่ทางวิทยาลัยชุมชนนะคะ มีความคิด ที่จะเผยแพร่ภารกิจของโครงการศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีพันปีหลวง ซึ่งท่านได้ทรงก่อตั้งโครงการศิลปาชีพพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส เราพบว่าในหลายกลุ่มของโครงการศิลปาชีพเนี่ยมีอาชีพที่สามารถสร้างงานสร้างอาชีพจากทรัพยากรในท้องถิ่น ที่สำคัญในโครงการศิลปาชีพนี้มีครูศิลปาชีพที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์หัตถกรรมโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งสิ่งเหล่านี้สามารถส่งต่อไปยังคนรุ่นต่อๆไปให้สร้างงานสร้างอาชีพ ได้ด้วยตนเอง เป็นการสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนๆให้ยังคงอยู่
คือทุกคนทำถวายทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาส รับใช้
เหมือนเหมือนเหมือนครูเองเนี่ย ทำให้ลูกให้แม่เลี้ยงอยู่ในงานตรงนี้เลย ก็ขอบคุณขอบคุณพระองค์มากที่สร้างที่นี่ให้แล้วก็มีงานแล้วก็เลี้ยงครอบครัว ชีวิตดีขึ้นมาก รักรักที่นี่
รู้สึกภูมิใจมากที่ว่าได้รับใช้พระองค์ท่าน ก็จะขอรับใช้ต่อไปครับถ้าทำได้ผมก็จะทำไปจนกว่าผมจะสิ้นชีวิตไปแหละฮะ
ผมถามแล้วมีรู้สึกยังไงบ้างก็ทุกคนตอบเสียงเหมือนกัน กีตอกาเซรายอกีตอ เรารักในหลวงของเราและกีตอกาเซพระมสุรีกีตอ เรารักพระราชินีของเรา